สวัสดีครับผม วันนี้ เอา มีดหมอทำเองนะครับ ไม้งิ้วดำนะครับผมแท้100%นะครับผม นี่ครับทำเป็นมีดหมอ เล่มแรกที่หัวแม่ปูชีนะครับผม เล่มนี้250 บาทครับผม งานจะราคาตามฝีมือนะครับผม อันนี้250 บาท เล่มนี้ สวยๆหน่อยนะครับ เล่มนี้ขายอยู่ที่450 บาทนะครับ ก็คือ ตามความสวยครับผม ส่วนเล่มใหญ่ก็ 450 เช่นกันครับผม เล่มใหญ่ตัวที่3เล่มที่3อันนี้เล่มใหญ่ตัวนี้500 บาทครับผม นี่ครับงิ้วดำแท้นะครับผม ฉีดน้ำหอมไม่ออกเหลืองแน่นอนครับ ไม่ออกสีจะเป็นสีดำครับ ดำๆนี่ครับเนื้อของไม้งิ้วดำ แท้จะเป็นแบบนี้นะครับ แท้ นี่ครับผม ไม้ก็ค่อนข้างหายากนะครับช่วงนี้ โอเคครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรและ ID Line ไว้ครับผม ครับสวัสดี